โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับคุณครูวารุณียอมพันธ์นะคะ หรือว่าครูอบนั่นเองนะคะ ในช่องครูวารุณี Channel นะคะ ค่ะ ตอนนี้มีคนเข้ามาดูกันหรือยังเอ่ย ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูอบนะคะก็จะมาให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรม OBS เบื้องต้นนะคะ แล้วก็จะมาสอนวิธีการใช้โปรแกรม OBS ในการบันทึกวิดีโอนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าโปรแกรม OBS Studio นั้นนะคะเป็นมีคุณสมบัติแล้วก็มีความสามารถมีประโยชน์อย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะค่ะ โปรแกรมนะคะ OBS Studio นะคะ ย่อมาจาก Open Broadcaster นะคะ Software Studio นั่นเอง หน้าตาของโปรแกรมนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับคนไหนนะคะที่ยังไม่มีโปรแกรม OBS นะคะ สามารถที่จะเข้าไปใน Google นะคะ แล้วก็พิมพ์ว่าดาวน์โหลดนะคะ โปรแกรม OBS Studio นะคะ แล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดได้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เป็นโปรแกรมที่ดีมากๆเลยนะคะ สามารถที่จะใช้งานกับโน้ตบุ๊กนะคะ ที่มีสเปคต่ำๆได้ แล้วก็ให้เรานะคะดาวน์โหลดมาใช้งานได้ฟรีอีกด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูต่อไปเลยนะคะ ค่ะโปรแกรม OBS นะคะ ก็คือโปรแกรมเครื่องมือฟรีนะคะ ที่เราใช้ในการอัดวิดีโอนะคะ หรือถ่ายทอดสดนะคะ หรือว่าการสตรีมมิ่งนั่นเองนะคะ เหมาะสำหรับการนำเสนอเนื้อหานะคะ ในรูปแบบวิดีโอและก็เสียงนะคะ ผู้ใช้สามารถที่จะอัดวิดีโอ หรืออาจทำกิจกรรมต่างๆ บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ และรับสัญญาณวิดีโอจากกล้องเว็บแคมนะคะ เพื่อแสดงผลในหน้าต่างเดียวกันไปพร้อมๆกันได้นะคะอ่าแล้วก็เผยแพร่เนื้อหาวิดีโอไปยังโลกออนไลน์ได้นะคะ เหมือนตอนเหมือนตอนนี้นะคะ ที่ครูอบกำลังทำอยู่ก็คือการไลฟ์สดนะคะ การสตรีมสดผ่าน YouTube นั่นเองนะคะ หรือเพื่อนๆ หรือว่าใครคุณครูนะคะ หรือคนที่ต้องการใช้โปรแกรม OBS นะคะ เราสามารถไลฟ์ผ่านโปรแกรม OBS นะคะ ไปยังสื่อออนไลน์ได้นะคะ อย่างเช่น Facebook YouTube นะคะ Instagram หรือ Twitter ก็ได้เป็นต้นนะคะ ซึ่งโปรแกรม OBS นะคะ เป็นโปรแกรมที่เหมาะกับการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์อย่างมากเลยนะคะ ในสถานการณ์ปัจจุบันเนาะ ที่มีการ มีการจัดการเรียนการสอนที่เปลี่ยนไปนะคะ ก็คือเหมาะกับคุณครูอาจารย์ทั้งหลายนะคะ ที่ใครสนใจนะคะ คือเป็นโปรแกรมที่ ใช้งานง่ายนะคะ สามารถที่จะนำเสนอ PowerPoint ผ่าน OBS แบบง่ายๆเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหัวข้อต่อไปเลย ค่ะ คุณสมบัติและก็ความสามารถของโปรแกรม OBS Studio นะคะ ก็คือประโยชน์ของเจ้าโปรแกรม OBS Studio เนี่ยนะคะ ก็คือ สามารถอัดวิดีโอแล้วก็ถ่ายทอดสดไปพร้อมกันได้นะคะ สามารถที่จะ ไลฟ์สดแล้วเรา บันทึกวิดีโอเก็บไว้ดูหรือว่าเอาไว้ดูย้อนหลังได้นะคะ แล้วก็ไลฟ์ถ่ายทอดสดออกไปยังเว็บ โซเชียลนะคะ ออนไลน์นะคะ แสดงผลวิดีโอนะคะ ซ้อนวิดีโอในซีนเดียวกันได้นะคะ สามารถใส่ข้อความนะคะ รูปภาพหรือว่าย้ายตำแหน่งในขณะที่บันทึกวิดีโอหรือเผยแพร่วิดีโอได้นั่นเองนะคะ มีลูกเล่นต่างๆที่หลากหลายมากๆเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ แล้วก็สามารถปรับแต่งประสิทธิภาพของวิดีโอ แล้วก็ประสิทธิภาพของเสียงนะคะ ตั้งค่าปุ่มลัดเพื่อใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ง่ายต่อการปรับแต่งและ ตั้งค่าการใช้งานนั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดู จุดด้อยของ OBS Studio หรือว่าข้อเสียของ โปรแกรม OBS นะคะ ก็คือมีความซับซ้อนพอควรนะคะ ต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจนะคะ เหมือนเหมือนเอ่อสำหรับครูอบเองเนี่ยก็ยังไม่ ชำนาญนะคะ ยังไม่ชำนาญกับการ ใช้โปรแกรมสักเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ แล้วก็มีมีลูกเล่นที่ซับซ้อนนะคะ ค่อนข้างจะจะเข้าใจลูกเล่นได้ยาก สักหน่อยสำหรับมือใหม่นะคะ ในการใช้โปรแกรม OBS เนาะ แต่ถ้าเราใช้บ่อยๆ ทำบ่อยๆไปนะคะ ก็จะชินแล้วก็จะง่ายกับการใช้โปรแกรมค่ะ แล้วก็การไลฟ์นะคะ การไลฟ์ไปอย่างโซเชียลนะคะ แพลตฟอร์มต่างๆเนี่ย เรายังต้องเอา Stream Key นะคะ เข้ามา ใส่ด้วยตนเองนะคะ ซึ่งยังไม่สามารถที่จะ ไลฟ์ออกไป ได้อย่างง่ายเหมือนเหมือนไลฟ์ในแอป Facebook หรือว่า ใน อินสตาแกรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นต้น แล้วก็ไลฟ์ไปได้แค่ที่เดียวนะคะ อันนี้คือข้อเสียนะคะ แล้วก็การตั้งค่านะคะ ผู้ใช้งานนะคะ ต้องเข้าใจในสเปคของคอมพิวเตอร์ที่ตัวเองใช้นะคะ เพื่อให้ได้ภาพที่มีคุณภาพนั่นเองค่ะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะ เกี่ยวกับ โปรแกรม OBS Studio นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดู ตัวโปรแกรมกันเลยนะคะว่ามีหน้าตาเป็นยังไงนะคะ อ่า ค่ะ ตรงหน้าจอที่คุณครูอบแสดงผลออกไปนะคะ ก็คือ หน้าจอของโปรแกรม OBS นะคะ ก็จะมีแท็กมีเครื่องมือต่างๆแบบนี้ค่ะ ในในใน ตามที่คุณครู แสดงให้เห็นนะคะ ก็จะมีเครื่องมือนะคะต่างๆมากมายเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้อบก็จะมาแนะนำแบบ ข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะคะ การใช้งานแบบเบื้องต้นก่อนเนาะ ก็คือ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้ก็คือซีนนะคะ ซีนหรือว่าฉากนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเราดาวน์โหลดโปรแกรมออกมา เราเปิดขึ้นมานะคะ ก็จะมีฉาก ฉากหนึ่งให้เราอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเราอยากจะ มีฉากไว้สำหรับการเล่านิทานหรือทำให้มันมีลูกเล่นนะคะ เราก็สามารถที่จะ เพิ่มฉากได้นะคะ โดยกดที่เครื่องหมายบวกนะคะ อ่ะแล้วก็จะขึ้นมาตรงนี้นะคะ เป็นฉากที่หนึ่ง สอง สาม หรือเราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อ ฉากได้นะคะ โดยเพื่อที่จะไม่ทำให้เราสับสนนะคะ อ่ะเราก็สามารถ แล้วก็กดโอเคนะคะ อ่ะก็จะเป็นหน้าจอดำๆแบบนี้เนาะ อ่าและทีนี้เราสามารถที่จะเมื่อเราได้ฉากแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาเพิ่มตรงซอสนะคะ ซอสก็คือเพิ่มลูกเล่นต่างๆนะคะ อ่า เหมือนที่คุณครูอบใส่นะคะ ก็จะมี ตัว Video Capture Device นะคะ Video Capture Device เนี่ยก็คือกล้อง เป็นกล้องนะคะ ที่เห็นหน้าคุณครู เห็นหน้าผู้สอนนะคะ เวลาที่เราจะสอนออนไลน์ สอนทำสื่อหรือสอน อ ทำคลิปลง YouTube นี้นะคะ เพื่ออยากจะให้เห็นหน้าผู้ผู้สอนนะคะ ก็ กดเข้ามาที่ไปเครื่องหมายบวกเช่นเช่นเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็มาที่ Video Capture Device นะคะ แล้วก็คลิกเข้าไป ก็จะได้เป็น แบบคุณครูนะคะ ถ้าเราไม่อยากให้เห็นหน้าเรานะคะ หรือเราอยากให้ได้ยินแต่เสียงของผู้สอนอย่างเดียว เราก็กดตรงลูกตานะคะ แล้วก็ปิดอ่ะ แบบนี้นะคะ ก็จะไม่เห็นหน้าของครูผู้สอนนะคะ เราถ้าเราอยากให้เปิดเราก็เปิดตรงลูกตาแล้วกด transition การเปลี่ยนภาพนั่นเองนะคะ ส่วน ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Windows Capture อันนี้จะแสดงผลเฉพาะ ตัวที่เราต้องการให้เห็นนะคะ แค่อย่างเดียวนะคะ แล้วก็ Media Source นะคะ Media Source ก็คือ ทำหน้าที่ในการเพิ่มเสียงเพลงนะคะ หรือวิดีโอนะคะ วิดีโอที่เป็นวิดีโอเคลื่อนไหวนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็น Display Capture นะคะ ก็คือการแสดงผลหน้าจอทั้งหมดเลยนะคะ เห็นหน้าจอทั้งหมดของเราเลยว่าเราทำอะไรนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแท็กก็คือข้อความนั่นเองนะคะ เหมือนที่คุณครูอบทำอยู่ตอนนี้ก็คือ ทำให้มีตัวอักษรนะคะสไลด์นะคะ ถ้าเราต้องการให้ มีตัวหนังสือตัวอักษรสไลด์แบบนี้นะคะ เราก็ คลิกขวานะคะ ไปที่ฟิลเตอร์นะคะ อ่า แล้วก็มาตรงนี้ค่ะ แล้วสามารถเลื่อนนะคะ ให้มีความเร็วหรือว่าช้าตามความต้องการของเราได้นะคะ Image นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นรูปภาพนั่นเอง รูปภาพที่เราจะเอามา ใส่ในในฉากหลังของเราให้ดูสวยงามนะคะ และน่าสนใจนะคะ อ่ะ ซึ่งแต่ละตัวนะคะสามารถที่จะ เคลื่อนย้าย หรือว่าย่อขนาด นะคะ เคลื่อนย้ายย่อขนาดได้ ตามความชอบของเรานะคะ แบบนี้เลยนะคะ อ่า เห็นไหมคะ ย่อนะคะ ขยับไปมาได้นะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับ เครื่องมือนะคะ เบื้องต้นของโปรแกรม OBS Studio นะคะ ส่วนฝั่งนี้ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็น ตัวควบคุมเสียงนั่นเองนะคะ ก็จะมีเพิ่มตรงนี้เพิ่มลดเสียงเพลงที่เราใส่นะคะ เสียงไมค์ของเรานะคะ แล้วก็มาตรงนี้นะคะจะเป็น Stream นะคะ ตัวที่เราจะ กด stream ไปยัง Facebook YouTube อย่างนี้นะคะ เป็นต้น ตรงนี้ก็จะเป็น Start Recording นะคะ อ่า แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นตัวบันทึกวิดีโอนะคะ ซึ่งเป็นหัวข้อที่คุณครูอบจะพา ทุกคนนะคะ ทำตามนะคะ สอนทุกคนให้รู้จักการ ใช้โปรแกรม OBS ในการบันทึกวิดีโอเพื่อที่จะทำคลิปนะคะ หรือทำคลิปสื่อการเรียนการสอนนะคะ เพื่อที่จะอัปโหลดลง Facebook ลง YouTube นะคะ สำหรับคนไหนที่ ไม่ถนัดที่จะไลฟ์สดนะคะ หรือว่า stream แบบสดๆให้ นักเรียนหรือว่าผู้ปกครองได้ดูนะคะ เราก็สามารถที่จะบันทึกวิดีโอนะคะ ในการทำสื่อการเรียนการสอนได้อย่างง่ายๆเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไป ดูวิธีการ บันทึกวิดีโอกันนะคะ ก็คือ การใช้โปรแกรม OBS ในการบันทึกวิดีโอนะคะ ให้ทุกคนนะคะไปที่ อ่าเดี๋ยว ให้ทุกคนไปที่ setting นะคะ ก็คือการตั้งค่านั่นเอง อ่ากดเข้ามาแล้วเรามาที่ output นะคะ อ่ะ พอเรามาที่ output แล้วเราก็ เพิ่ม ขนาดหรือว่าเลือกตรง simple นะคะ ตอนนี้น่าจะมี ค่ะเลือกตรง simple นะคะ แล้วก็มาที่ recording path นะคะ recording path นะคะ ก็จะเป็นตรงที่เราเลือกไว้ บันทึกวิดีโอนะคะ ว่าเราจะบันทึกไว้ตรงไหนนะคะ ใน desktop ใน ไดรฟ์ D หรือว่าใน วิดีโอนะคะคุณครูอบจะเซฟไว้ในวิดีโอนะคะ แล้วเราก็มาดูตรง recording นะคะ quality นะคะ ให้เลือก high quality นะคะ ก็คือการ บันทึกแบบคุณภาพสูงนะคะ recording format ตรงนี้นะคะ ก็อาจจะเป็น เอ็ม พี สาม เอ็ม พี สี่ นะคะ หรือว่า เอ็ม เค วี นะคะ พอเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะคะ เราก็ กดโอเคค่ะ พอเรากดโอเคแล้วนะคะ เราก็มากดตรง start recording นะคะ เพื่อที่จะทำการบันทึกวิดีโอที่เรากำลัง ไลฟ์สดอยู่หรือว่าเรากำลัง ทำการสอนนะคะ เราก็กดไปตรงนี้เลยนะคะ แล้วถ้าเราต้องการที่จะหยุดนะคะ เราก็กด stop recording นะคะ โอเคนะคะ แล้วเราก็มาดูไฟล์ show recording นะคะ วิดีโอก็จะขึ้น ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ตรงที่เราเลือกเก็บไว้นะคะ เพื่อที่จะทำการบันทึกวิดีโอที่เรากำลัง
อ่าก็จะได้วิดีโอหนึ่งวิดีโอนะคะ
ไลฟ์สดอยู่หรือว่าเรากำลัง โอเคค่ะ ก็จะได้ คลิปหนึ่งคลิปนะคะ ที่เราบันทึกไว้นะคะ คุณครูที่จะนำไปใช้ในการสอนย้อนหลังนะคะ ก็สามารถที่จะ อัพลง YouTube นะคะ แล้วก็ ลงใน Facebook หรือว่า ไลน์ กลุ่มต่างๆ ได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กับการ ใช้งานโปรแกรม OBS เบื้องต้นนะคะ แล้วก็การใช้โปรแกรม OBS ในการบันทึกวิดีโอนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับ ทุกๆคนนะคะที่จะนำไปใช้นะคะ ซึ่งโปรแกรม OBS ก็ใช้งานอย่างง่ายๆเลยไม่ยากเลยนะคะสำหรับใครที่ ชอบนะคะ หรือว่าชื่นชอบในคลิปหรืออยากจะมาดูย้อนหลังนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูคลิป วิดีโอนะคะ การ สอนนะคะ การใช้งานโปรแกรม OBS เบื้องต้นนะคะ ของครูอบที่ช่องครูวารุณี Channel ได้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็เข้ามากด Subscribe กันเยอะๆนะคะ เพื่อที่จะเป็นขวัญและกำลังใจให้คุณครูอบได้ทำคลิปต่อไปนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ วันนี้ครูอบก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ